สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนมีที่ดินพร้อมบ้านสองหลังมานำเสนอครับ บ้านหลังนี้ครับถ้าซื้อไปแล้วจะได้ค่าเช่าเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งหลังเลยนะครับ รวมทั้งหมดครับจะมีรายได้นะครับ เก้าพัน บาทครับผม เก้าพัน บาทนี้เราก็จะได้ทุกปีนะครับผม เก้าพัน บาทคูณ สิบสอง นะครับ หนึ่งปีเราจะได้รายได้ หนึ่งแสนแปดพัน บาทต่อปีครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวแมนจะพาไปชมบ้านหลังนี้เลยครับ เพื่อที่ถ้าหากท่านใดที่ต้องการรายได้นะครับ ผมอยากทำบ้านเพื่อที่จะให้เช่าปล่อยเช่านะครับ ผมอยากหาที่สร้างบ้านไม่ต้องหาเลยครับ เพราะว่าที่แปลงนี้นะครับ มีบ้านพร้อมสองหลังครับ ซื้อแล้วได้ค่าเช่าเลยครับ ผมถ้าสนใจก็มาดูได้นะครับ สำหรับบริเวณที่ดินแปลงนี้ครับ ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มีประตูบานเลื่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือทำสำเร็จรูปไว้เรียบร้อยเลยครับ ด้านในก็จะมีบ้านอยู่สองหลังนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งครับ ผมแมนก็จะพาชมนะครับ ส่วนแมนจะพาชมแค่บริเวณด้านนอกนะครับ หรือว่าบริเวณนอกบ้านแล้วก็พื้นที่ส่วนที่เหลือครับ เพราะว่า ในตัวบ้านแมนก็จะให้เกียรติผู้เช่านะครับ ที่เขาได้เช่าบ้านไปแล้วนะครับ แมนไม่อยากล่วงเกินนะครับ แมนจะพาแค่ชมนอกๆบ้านนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นถนนครับผมที่เจ้าของที่ได้เทคอนกรีต แต่เป็นถนนส่วนบุคคลที่อยู่ในที่ดินนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง แล้วก็หนึ่งโรงจอดรถนะครับ ถัดจากบ้านหลังที่หนึ่งบริเวณด้านหลังบ้านก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ จะมีพื้นที่เว้นอยู่ประมาณนิดนึงครับ แล้วก็จะเป็นบ้านหลังที่สองนะครับ บริเวณตรงนี้จะมีเงาะโรงเรียนอยู่สี่ต้นนะครับ เจ้าของที่ได้ปลูกมาแล้วสามปีครับ อยู่ด้านข้างบริเวณบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ กำแพงเจ้าของที่เขาก็ได้สร้างอย่างมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ผมรั้วรอบขอบชิดดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวถัดจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวแมนจะพาไปชมบ้านหลังที่สองกันนะครับสำหรับบ้านหลังที่สองครับผมก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และหนึ่งห้องโถงเช่นเดียวกันกับบ้านหลังที่หนึ่งครับ ทรงบ้านทั้งสองหลังนะครับ ก็จะเป็นทรงจั่วบ้านชั้นเดียวครับผม บ้านก็จะทาออกเป็นสีเขียวนะครับผมสวยมากๆเลยครับ และพื้นที่ตรงนี้หรือว่าทำเลตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ เพราะว่าที่ดินตรงนี้นะครับ จะอยู่ในตัวอำเภอเลยครับ จะเป็นตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีอาทิเช่นครับ ผมใกล้ถนนสี่เลน หมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ แล้วก็จากที่ดินแปลงนี้ไป สอง กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันปตท เซเว่นอีเลฟเว่น อเมซอน บิ๊กซี บิ๊กซีจะเป็นบิ๊กซีใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตลาดนัดตลาดสด โรงเรียนด่านขุนทด โรงพยาบาลด่านขุนทดนะครับ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็จะมีโลตัสด่านขุนทดนะครับ เป็นโลตัสใหญ่เหมือนกันครับ สาม กิโลเมตร โกลบอลเฮาส์ สี่ กิโลเมตรครับผม ตรงบริเวณบ้านหลังที่สองนะครับ โรงจอดรถก็จะมีเช่นเดียวกับบ้านหลังที่หนึ่งเลยนะครับ และถัดไปจากหลังที่สองครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนหมอนทองไว้ถึง สิบสี่ ต้นกันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศภาพมุมสูงครับที่แมนได้นำมาฝากนะครับ บริเวณตรงนี้แมนจะไม่ได้ตีกรอบหรือว่าวาดรูปให้ชมนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะมีรั้วรอบขอบชิดครับ จะเป็นแนวชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมองจากภาพมุมสูงก็จะเห็นบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านหลังที่สอง แล้วก็พื้นที่ที่ปลูกทุเรียนหมอนทองครับผม เจ้าของที่ได้จัดสรรปันส่วนที่ดินแปลงนี้ได้สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่อยากปลูกทุเรียนก็สามารถสร้างบ้านได้อีก สองสาม หลังเลยทีเดียวครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นทุเรียนหมอนทองถึง สิบสี่ ต้น เจ้าของที่ได้ปลูกนานแล้วประมาณ หนึ่ง ปีครับผม และหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะตั้งอยู่ที่บ้านใหม่เจริญสุข ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับผม ที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนวงแหวนรอบเมืองโคราช สามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินครับ จะเป็นมอเตอร์เวย์ที่ร่นระยะการเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาหาจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ห่างจากที่ดินเพียงแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ สามารถขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์ไปกรุงเทพได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราช ห้าสิบห้า กิโลเมตรครับ ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์ได้เลยนะครับ และถ้าหากท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแมนได้นะครับ แมนจะขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีบ้านอยู่สองหลังครับผม ซื้อที่ดินแปลงนี้ไปก็จะได้ค่าเช่านะครับ เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งหลังครับ รวมทั้งหมดนะครับจะได้เดือนละ เก้าพัน บาทครับ ปีหนึ่งนะครับจะมีรายได้อยู่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทครับผม ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สองจุดห้า ล้านบาทยกแปลงนะครับ และถ้าหากท่านใดที่ต้องการยื่นกู้ซื้อบ้านหลังนี้นะครับ แมนก็สามารถพายื่นกู้ได้ครับ และแมนก็ยินดีให้บริการด้วยนะครับผม สามารถเช็คเครดิตได้ก่อนนะครับ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก่อนครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ แมนก็จะนำเสนอแล้วก็ให้ข้อมูลไปนะครับ สำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ